พาลูกชายมากินไก่ KFC พี่น้องก่อนกลับบ้าน อันนี้จักอีหยังนี่ ใส่มือเนาะพี่น้องจ้า แม่น้องแช่มก็กินบ่เป็นดอกจ้ะ ไก่ KFC มื้ออื่นไปขึ้นรถกลับบ้าน กลับไป สปป.ลาวพู้นแหละ ไก่ KFC ทุกคน เห็นแต่ลูกชายเพิ่นมัก แม่น้องแช่มกินบ่เป็นแนวนี้ นี่คือหยังนี่
แพนเค้ก
แพนเค้กว่าซั่นทุกคน มาหวานค่ะ
กินด้วยนะแม่
หวานมากเลย โอ้โห ไก่ KFC เพิ่นว่าก็ไก่ทอดแหละเนาะทุกคนจ๋า แม่นบ่จ๊ะ แม่น้องแช่มก็บ่เคยกินดอก เห็นแต่ลูกชายเพิ่นมักจ้า พาเพิ่นมากิน กินแล้วก็กลับบ้านมื้ออื่น ก็แซ่บมันความเพิ่นอยู่ได้แหละเนาะ แซ่บอยู่จ้ะ คนบ่เคยกินก็ว่าบ่มักแหละเนาะจ้ะเนาะ เกิดได้ใหญ่มากินแต่ไก่ทอดธรรมดา บ่เคยมากินจักเทื่อไก่ KFC แซ่บบ่ อันนี้กินไหมเนี่ย
กิน
เนี่ย
แม่อยากกินก็กิน หนูจะกินก็กิน
อันนี้นะ หวาน
จะกิน
หวานนะ หวานมากเลย
แม่ไม่ชอบกินหวาน
ชอบแต่มันหวาน หวานจนเลี่ยนอ่ะ แล้วอันนี้ล่ะ
หนูมีแล้ว
ส่ายไปส่ายมาแน่เด้อจ้ะเด้อ ถือกล้องนำ กินนำ ชุดนี้ 200 กว่าพี่น้อง เพิ่นอยากเลยพาเพิ่นมากิน เพิ่นลุกแต่ไข้ เพิ่นลุกแต่ไข้ใหม่ก็เลยพาเพิ่นมากิน มื้ออื่นกลับบ้าน
แม่อยากกินก็กินหมดเลย แม่ค่ะ
แซ่บอยู่ คลิปนี้ก็จะพอไว้ส่ำนี้เด้อทุกคนจ้า พาลูกชายมากิน KFC ที่ห้างบิ๊กซีเนาะจ้ะเนาะ